วัดสะเทียนทอง บ้านนาดอกไม้ ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โดยพระครูวิริยะธรรมโชติเจ้าอาวาส ขอเชิญสาธุชนร่วมสร้างกุศลใหญ่ ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินลานปฏิบัติธรรมกรรมฐานจำนวน 8 ไร่ ตารางวาละ 500 บาท ระหว่างวันที่ 18 และ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กำหนดการ 18 ตุลาคม ตั้งกองกฐินสามัคคี ช่วงเย็นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองกองกฐิน และรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ พระอาจารย์บุญมาวิสารโท พระมหาสุริยาสุนทรธรรมโม พระสิริรัตนเมธี รักษาการเจ้าคณะจังหวัดเลย พระครูศรีธีราภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดเลย และพระอาจารย์สุพิษรักขิตธรรมโม 19 ตุลาคม แห่กฐินรอบอุโบสถ ทอดถวายกองกฐิน รับของที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองละ 2,567 บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูวิริยะธรรมโชติ 0819535689 สาธุชนคนใจบุญผู้อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 176 354 4512 ชื่อบัญชีวัดสะเทียนทอง หรือสแกนง่ายได้บุญที่ QR Code วัดสะเทียนทอง ร่วมงานบุญใหญ่กับวัดสะเทียนทองในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่